ฝรั่ง ฝรั่งจะปลูกมันฝรั่ง <laughs> ฝรั่งโอดละมันฝรั่ง พ่อใหญ่สิปลูกมันฝรั่งนะคะ อันนี้สาวสกลก็เอาปลูกต้นหอม ปลูกหัวหอม อันนี้ก็เป็นขึ้นช่าย อันนี้ก็ปลูกผักอีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะ บรรยากาศก็หนาวหนาวฮ้อนฮ้อน กลางคืนก็จะติดลบ โอ้ยเลยบรโมดแอนสกินเสียดู เนี่ย ดอกไม้เรากำลังออกดอกนะคะ ฮอรูเซตดม ดอกไม้เรากำลังออกดอก อันนี้เราทำขนแกะ เราเอามาไล่กวางนะคะ เพราะว่ากวางเพิ่นมัก เพิ่นสิมากินดอกไม้ใบไม้ แล้วเกิดเพิ่นสิมากัดกิน อันนี้ อันนี้กันได้นะจ๊ะ ปีนี้พ่อใหญ่ปลูกมันฝรั่งที่ไรพ่อว่าสิบ่ปลูก นี่เพิ่นก็เลยปลูก สาวสกลกะ แต่เฮาสิย้ายจากตัวทางเทิง เฮาสิย้ายตัวทางเทิงลงมาไว้ข้างล่าง เฮาสิย้ายลงไว้ข้างล่าง เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหม้องนั่ง นั่งกินข้าว นั่งกินกาแฟกันนะคะ อันนี้ก็ไว้ข้างล่าง ดอกไม้ ลม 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 ต้นแอปเปิลก็ใบกำลังขึ้น ใบกำลังปง กดเลิก
Oj, det är lite mask kvar här. Kolla.
ห่อ
Koltrasten har ätit upp alla.
ไหน เลมิก เรียกว่าก็หลัก ใส่เดือนค่ะพี่น้องจากคอกปุ๋ยหมักของเรา อันนี้พ่อใหญ่แล้วก็ขุดแล้ว Vill du ha pinne som ligger här? Du kan gå.
Ja.
อันนี้ก็เป็นชื่อนะคะ เป็นชื่อของมันฝรั่ง ห่างกันประมาณหนึ่ง สองคืบ ห่างกันประมาณสองคืบนะคะ
Kanske lite tätt det där.
ปลูกบาปีนะคะ ว่าไม่ได้ปลูกทุกปีนะคะ ปลูกปีเว้นปี ปลูกมันฝรั่งปลูกทุกปีบ่ได้ เป็นปลูกเป็นหมุนเวียนนะจ๊ะ ปลูกหม่องเก่าปลูกต้องปลูกปีเว้นปีนะคะ นี่ก็เป็นอันต่อไป อีกสายพันธุ์หนึ่ง สายพันธุ์ที่สอง ว่ามิสู้หลัน
Så.
อันนี้ก็เรือนผักของเรา โรงผักของเรานะจ๊ะ ปลูกเอาไว้เพาะปลูก อันนั้นเราก็รื้อเก็บหน้าร้อนปีหน้าแล้วก็เอามาประกอบใหม่
Och sen då? Sen var det...
สี่สายพันธุ์สี่มันฝรั่ง มันฝรั่ง ฟังเสียงธรรมชาติกันนะ
Ja, det vet jag inte, men... Nej, nej, det lär det ju inte bli. Eh, så, då täcker vi det här.
กบไว้ก่อน
Nej, masken ska ju för fan ner.
เพิ่นย้านอัน เพิ่นย้านอัน ลูกเพิ่นลูกเพิ่นย้านหมู่เพิ่นตายไส้เดือน ก็เลยสิเอาลงไปไว้ข้างล่าง
Mm. Jag lovar dig att eh, fåglarna kommer ju att vara här direkt
อ๋ออ๋อ
så fort vi har gått härifrån.
แน่สิเดี๋ยวนกก็สิมาหาเคียกินได้อบัดนี้พี่น้อง นกสิมาหาเคียกินอันไส้เดือน กบแล้ว นี่พ่อเขา
<laughs> Det är en gammal.
เนาะ พอเขาเกิดต้นกายไงแล้วเราก็มาพรวนดินนะพี่น้อง โอเค เสร็จแล้วนะคะ ได้สามแถว
Inte flytta på de där, för då blir det kaos här.
สี่ สายพันธุ์ สี่สายพันธุ์ได้สามแถวนะคะ ไม่มีอะไรมากมายพามาดูพ่อใหญ่ปลูกมันฝรั่งนะคะ
På eh,
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Brunnsvikens
กดกระดิ่ง
café, eller ja, där vi
เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
<clears throat> de hade.
พาดูบรรยากาศไปด้วยแดดออกบรรยากาศก็จะสวยงามแบบนี้นะ
Va? Flera ställen för att köpa bara Amadin, men det finns inte. Jag, eller jag har inte sett det på de ställena vi har kollat.
อันนี้ก็ทานได้นะคะนี่ที่เพื่อนบอกว่าผักหนอกฝรั่งนะคะ
Ja, men det,
อันนี้ก็ทานได้
det kan variera och sen
ทานได้นะคะ
populära sorter, de brukar liksom ta slut ganska kvickt.
นี่ก็ทานได้ แต่เราสาวสกลจะเอาออก
Ja, det är den.
เพราะว่าเป็นหญ้า
Det är väldigt god. Du? Ja, om du fick prova dem bredvid varandra så märka skillnad. Stor skillnad.
Döda den där.
Döda den.
ผักเราก็รออีกสายสายพันธุ์เลยที่จะเอาลงมาใส่กระถางนะคะ แต่ตอนนี้รออากาศ
อ้าวแค่ว่าปลูก
วันนี้เฮาสิย้ายกระถางใหญ่แต่ฝุ่นลงมาไว้นี่ก็สิมาปลูกอีพี่
แรก
เอา
ขุดดินขุดหยังใส่พลาสติกหมดแล้ว
เอาที่แรกก็บ่ได้คิดอันนั้นวันนี้ป๊าป๊าเราเลยคิดว่าเอาไว้เห็นหม้องนั่ง นั่งเล่นนั่งกินข้าวกินกาแฟ
พอสิ
แม่ก็สิปลูกใส่กระถางส่วนหลายบ่ค่อยเอาลงดินดอก ปลูกใส่กระถางเอามาวางสิเอาก็ไปใส่ในอันแว็กซ์โหดนำ
Fan, det där är med massor med jord i den ändan och här är lite för lite.
อ๋อ ผักเราก็จะมีกะเพราโหระพา เอ่อใบแมงลัก
Det skulle vara
เอ่อ แล้วก็มี
Men vad är det där, vad var det?
ถั่วมี
Där vi har varit?
มะระ มีบวบหลายอย่างนะคะ หลายสายพันธุ์พุ่นนะมีมะอยู่ตรงหน้าต่างมะเขือเทศอะไร มีอีกเยอะนะคะ ต้นกล้าก็สูงแล้ว แต่ว่าเรายังเอาออกข้างนอกไม่ได้ เพราะอากาศมันยังหนาวอยู่นะคะ
Jag skulle aldrig kunna hoppa över det.
กลางคืนก็ติดลบทุกคืนเลยนะคะ
Nej du,
เดี๋ยวเสา
tror jag.
เดี๋ยวรอดูเสาร์อาทิตย์ เสาร์ถ้ามันแดดสาว
Möjligen med full rulle om det laddar.
สกลก็จะเอาใส่กระถางแล้วก็เอาจะเอา มาไว้ใน
Men den här sidan.
Ja,
ในเรือนผักนะคะ
det
ในโรงผัก